ค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ก็ ทำงานนะคะ ติดภารกิจก็ไม่ค่อยได้มา ไม่มีเวลาทำคลิปเลย แต่วันนี้ที่มาทำคลิป บอกให้ทุกคนนะคะ ก็คือมีข่าวดีมาบอก นะคะ มีข่าวดี แต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวดีนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่ง ไว้จะได้รู้เวลาเราอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็คือไม่ค่อยได้มีเวลาทำอะไรเลยนะคะทำ YouTube ก็ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือคอมเมนต์ที่ยังไม่ได้ตอบนะคะ ยังไงจะพยายามไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็จะมาพูดเรื่องวีซ่าเกษตรนั่นแหละ ก็คือไป คุยกับเพื่อนมาแล้วนะคะ เพื่อนที่เป็นคนที่อยู่บริษัทจัดหางานเนาะ คือเพื่อนก็บอกนะคะว่าก็เรากำลังรอไอ้ วีซ่าอนุมัติก่อนเนาะ เพราะว่า เรายังไม่รู้ว่า เฟส2ที่เขากำลังคุยกันอยู่กับประเทศต่างๆน่ะ มีประเทศไทยด้วยไหม ถ้ามีก็คงดีนะคะ แต่ก็เราก็รอลุ้นกันว่า เฟส2เดือนเมษาจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็คือที่ไปคุยกับเพื่อนมานะคะ ก็คือถามเขาว่า ถ้าวีซ่าอนุมัติ แล้วจะให้เพื่อนนะคะ ช่วยแนะนำงานให้ได้ไหม เขาบอกว่าได้แต่ต้องรอวีซ่าอนุมัติก่อนนะคะ ก็คือ วีซ่าเขาบอกว่าก็คือให้มีวีซ่าแล้วสมัครเข้ามานะคะ แล้วก็ติดต่อมาหาเขานะคะ เขาจะเป็นคนแนะนำงานให้นะคะ ค่ะ เพื่อนก็บอกว่าให้เราสมัคร วีซ่าให้ได้เข้ามากันให้ได้แล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะ หางานให้นะคะ เพราะเพื่อนเป็นคนจัดงานหางาน ทั่ววิกตอเรียเลยนะคะ งานฟาร์มทั่ววิกตอเรียเลย เป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่า เรามีงานมีวีซ่าแล้ว เราจะหางานได้ที่ไหนนะคะ ก็ดีใจค่ะที่เพื่อนจะช่วย คิดว่าถ้าทุกคนได้ วีซ่าแล้วก็น่าจะพอ หาที่ทำงานกันได้นะคะ ก็เป็นข่าวดีที่นำมาบอก แล้วก็เพื่อนก็บอกไว้ด้วยนะคะว่า จะ ให้ฟอร์มนะคะ ฟอร์มกรอกสมัครงานนะคะ มาให้ลอง ทุกคนลองหัดกรอก ฟอร์มกันนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เพื่อนเขาทำงาน 2-3 อย่างนะคะ เขาก็ค่อนข้างยุ่งนะคะเขาก็ยังจะไม่มีเวลาที่จะ ส่ง อีเมลฟอร์มมาให้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนอีเมลฟอร์มมาให้นะคะ ก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ได้ลองกรอกฟอร์มดูนะคะ หัดกรอกไว้ให้รู้ว่าข้อนี้คืออะไร ข้อนี้คือคำถามอะไร ข้อนี้จะกรอกยังไง อะไรประมาณนี้ ไว้ให้ชินจะได้ เพราะว่าฟอร์มมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อยากให้ทุกคน หัดกรอกเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รอให้เพื่อน แต่ตัวเองนะคะ สาวอีสาน ตัวสาวอีสานเองไม่รู้ว่า เพื่อนจะอีเมลฟอร์มมาให้เมื่อไหร่นะคะ ก็ไม่กล้า เร่งเขานะคะ เพราะว่าเราขอเขาช่วยเราก็จะมาเร่งเขาอย่างนี้มันก็น่าเกลียดเนาะ ก็ บอกเขาว่าไม่เป็นไร เธอเมื่อไหร่เธอมีเวลา เธอว่าง เธอค่อยส่งมาให้ฉันก็ได้ ก็บอกเขาไปแบบนี้เนาะ ไม่อยากเร่งเขา เขาก็ทำงานยุ่งจริงๆค่ะ คนเดียวทำงาน3 จ็อบ 3 ที่เนาะ ก็รอกันไปค่ะ ค่ะ ก็ เอาข่าวดีมาแจ้งนะคะ หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้กับข่าวนี้เนาะ ถ้า ยังไงแล้วก็ได้เรื่องยังไง ได้ เมื่อไหร่ที่ได้ฟอร์มจะรีบเอามาทำให้เพื่อนๆดูเอามาแจ้งให้นะคะว่าฟอร์มตัวนี้มาแล้วอะไรยังไงนะคะ ฝากทุกคนรอติดตามด้วย แล้วก็ อย่าลืมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมชมคลิปให้จบด้วยนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะ มาคลิปสั้นๆค่ะ แล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ